จ้าพี่น้องคะ ตอนนี้กะ ได้เวลานะคะรุ่น มือที่เฮ้ารอคอยค่ะพี่น้อง วันที่รอคอยของเรามาถึงแล้วค่ะ แม่มะลิกำลังจะคลอด ทายาท KF31 ค่ะ เบ้งลูกเบ้ง เบ้งอืดเด้อ อายกล่องค่ะพี่น้อง อายกล่องอายกล่อง
โอ้ ได้บ่ได้บ่เฮ้ยจะลุกแล้ว
เธอมีลูกเธอมาอีกแล้วคนโน้แล้ว หาหมดที่สุด ไปดึงทั้งแผ่นไป แผ่นแผ่นมาอีกลูกแล้ว ลูกเอิญในอูดเด้ออิ่ม อีกจับให้ อืดกำแพง
เอามาดึงมาดึงตัวนี้
ฮะ
แล้วแค่ดึง
ได้ดึงอ่ะ
เออ
แห้งมาถึงหมดหนึ่งสองสาม ดันเข้าไป
อย่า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  อ่ะ อีก อีก ดึงมาทางผีดึงมาทางที่มันออก ให้มันโค้งลงน้ำตาล โค้งขอดมา
แห้งมาถึง
อย่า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 หยดหยดหยด หยดหยด
ว่าเราถึงจ้ะ
หัวมันดันแห้งเลย
วันนี้เขาไก่บ่ได้
โอ้
มาลองเขาไก่เบิ้ง
เนี่ยอย่าจุดเก่งแห้งหลามือขา
ขาสิเจ็บขาสิเจ็บ
คอฟันรันเป๊ะๆเลย
ขาสิเจ็บขาสิเจ็บ คำแพงคำแพงเออโอ้โอ้โอ้
อ้วนกว่าพี่ มาเพื่อน บอกพ่อ ดึงลงมา ดึงลงดึงลง
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ดึงเลย
แป๊บเดียวคำแพง
อีก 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 เนี่ย โอ้
โอ้โอ้โอ้
ขาสองตัว จับขาสองขาสองขา หนึ่ง
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวโอ้
ดึงสั้นลง
ใหญ่มาซอย ใหญ่มาซอยเดี๋ยว
อย่าดึงอย่าโทกนะ ดึง
ทายบ่เห็นแหม่
ลูกตัวใหญ่แห้งตัวละมูเขาขอดตัวละ
โอ้มันคือเบอร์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 มันเบอร์มันเบอร์
หมดขอดไปเตือ สมพร้อมกัน
ลุกลุกมา ลุกมาดึงแนวนี้สิ โอ้แค่วะ
มันเมินเมินผาอีเทมัน
มือ
ยิ้มเอาแค่ตัวนั้นไม่แม่เด้ออยู่ข้างตีนยิ้มหน่อย
ไหนไหน โอ้ออกแล้ว
เออขอดแล้วลูกขอดแล้วขอดแล้วโอ้ยใหญ่คักใหญ่คัก
ตบปาก ท้องเลยมันก็ได้
มา
มันเป็นขามันเป็นขามันเก่งแหกขาลันปวดปวดเลยหรอ
อันเอาพุ้นจมูกออกพุ้นจมูกออกโอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่สมคำลำเลือดี
ไป
KF สามหนึ่ง
ดึงไปอีก
เดี๋ยวอีหลากำลังอ่อมไปแป๊บนึง
น่ะมาลูกนอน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 
เดี๋ยวนะ เนี่ย
มามา
เดี๋ยวฝ่าผูไปให้ให้ เที่ยงสิจะให้มันเลีย
โอ้
หัวงูแมนนะบนคอมัน
เบิ่งเบิ่งแม่ดู
โอ้ยหนีกดจอด
โอ้
อุ้ย
ย
ตัวแม่อยู่พออยู่แม่
เอ้ยมันมันพี่น้องมัน
ว้าว
ตัวบักใหญ่เลย มัดได้ระบอนี่มัดได้ระบอนี่ มัดซะก่อนเนาะ
ผูกมันไว้นั่นคือให้เซ็ตโตมันก่อนจะให้แม่มาเลีย
ปลูกไว้ปลูกไว้
เออเออถูไป
เบิ่งหูจักเลยว่าตัวแม่น่ะ
มึงตีนบ่ หูแต่แต่ตีนบ่ได้หมอสมเป็นหมออยู่ดีเลย
เห็นตีนออกมาหูจักเลย
เห็นตีนกับหูว่าเป็นตัวแม่
เจ้าแม่หรือผู้หีกดจอด
สมใจแล้วสมรอคอย
นี่ลูก
ออกจากไร้มือ
เจ็ดขาทางนั้นมา เล็บมันจะไปแกะถอนเป็นหมอน
เออ
อ้าห้องแล้ว
โอ้ห้องแล้ว แอะ
ห้องเลย
เห็นอยู่บ่
มาเอานี้สิเอามาไม่ถ่ายเอง
หาผาป่ะผาบ่พ่อป่ะ
ค่ะ
พาพ่อไปหาผ่าขาดมาไป
หนูยังไม่ ราคา
โอ้
อืมเอาอีห่างอีห่าง
จักอัน
มันห่วงหาแม่ปันมอล
ตัวได้ก็ได้
สีดำหรือสีขาว
โมแต่ลูก
จ้าพี่น้องคลอดแล้วค่ะคลอดแล้วปลอดภัย แต่ว่าแม่นั่น
โอ้ยบ่ได้
ขาลันแน่จักหน่อยค่ะ
บางหันได้บุบได้บ่จะติด
เอ้ย
เอาออก
KF สามหนึ่ง
อันบ่ได้อีหรอก
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
KF สามหนึ่งตัวแม่พี่น้องจ้า
บานนี้เอา แม่มาเรียบา
โอน เอาหูดังออกคักๆแล้วบ่ เสร็จออกดีๆน้ำปากน้ำลิ้นน้ำหูดังแง่ออกก็มาพานั่นยังฟืดๆอยู่นั่น
โอ้
อืมมันห้องอะไรมันห้องได้บ่
อ่า
เอาแม่มาเรียบอ่ะ
เอ้ยหอกเอกเอกเลยนี่ล่ะคำแพงแม่ เอ้ย คำแพง
เดี๋ยวแม่ลงอ่ะ
ลูกเลยลูกเลย
แม่มาเรียบ
แก่เสื้อไหมเขาเบิ่งกัน
จ้าพี่น้อง ไงคักค่ะ KF31 สมคำลำลือ อ่ะเดี๋ยวเอิญนี่พอเฮามา อ่ะนี่พอเฮาเบิ้งคุยเบิ้งก็ดูจักบาท เอ้ยไปจังได
โอ้ใหญ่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 
ไง เค เอฟสามหนึ่งค่ะ
สมสมสมเค สามหนึ่ง
ลูกมาลูกมาลูก
อืม
ขอดอย่างนี้จังหน่อยมันโตใหญ่
มาลูกเด้อ
จ้า
ต้องซอยทำขอดน้ำ
จ้า
เอาออกให้ทันเวลามันเพราะมันโตใหญ่
นี่ผลงานนี่พอเฮาค่ะพอลุงเฮานี่ละค่ะ
มันอย่างคน
พี่น้อง มันหยาน
มันมันใหม่ๆแม่สาวแม่หมดนี่
พ่อใหญ่ออกไปก่อนก็ได้พ่อใหญ่
เนี่ย
แม่สาวจ้ะ
โอ้ย เอาหนีจากมันให้ให้มันลอยไปเองมันให้มันคอยไปเองงานเชือก
แม่สาวจ้ะ เดี๋ยวกำลังให้
มันกำลังเร่งอยู่
จะปล่อยเขาเลีย เลียลูก
อีหยังนอมันวาน น่ะเห็นหมด
ปูนขาอ่อนเบิดพี่น้องขาลันสองบาท
มันเก่งกองสีมันกองสีลัน
เก่งแห้งยาน
คือมันมันเบรกมันเก่งนะ
จ้ะ
ดมดมหากินมัน เรียกที่ล่ะเรียกที่ล่ะ
เรียลูกแต่ลูกลูกแต่ลูกลูก
แต่พอโคสีมันมันเรียกพวกพวกอะไรงอมันก็บ่เรียก
จ้าจ้า
มันดมหากินเลย
มันตื่นอยู่ โอ้ยใหญ่แห้งพี่น้องใหญ่แห้ง แข้งขาตนโตใหญ่เบิดจ้ะ สองร้อยแปดสิบหกมือค่ะพี่น้องคะ รวมมือนี่เป็นสองร้อยแปดสิบหกมือ
ว่าไงเกิดมูเรียลูก มูเรียที่ว่า ว่าแม่สาวมันเป็น
โอ้โอ้เหยียบหางลูกแม่นบ่
ว่าแม่สาวมันเป็นเนี่ย
แม่นอยู่บ่
มันหัวมัน หัวมันเต็งอ่ะ ขามันจะมันออกเนี่ยมันก็ตันมันเชิง
มันจะเหยียบลูกบ่เอาแก้ออกมากว้างๆเอา เออออกมากว้างๆเรียลูกเรียลูก
เรียกที่ล่ะเรียกที่ล่ะ
ลูกอีหลาตัวลูก ลูกอีหลาเรียเอาลูกเรียเอา เรียลูกบ่ทันเป็นอยู่จ้ะพี่น้องคะ เออเรียเอาลูกเรียเอา
เงี้ยน่ะเกิดข้อว่าเบิ่ง
มันไม่จำกินหมดเลย
ไม่เท้า
โอ้
โอ้ยมันเหยียบลูกเลย
โอ้โอ้โอ้
ปกติสัตว์หน่อยมันบ่มันมันบ่เหยียบ
ตกใจแห้ง
เรียกอะไรเรียก ไอ้เนี่ยมันเห็นเดี๋ยว เดี๋ยวเรียกกินเอาเมืองมันปิดหนึ่งก็หูแล้วมันก็รู้แล้ว ผมจะจะ
ตัวสิบตัวจำจับจับ
เออ
อ่าเลียแล้วเลียแล้ว อ่ะลูกลูกลูกอ้าว
เรียเรียกับเรียกินน้ำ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 คำที่โตมัน
เอออย่าจับจับจับ
โอ้ครับ
ขาขาลูก
ไปยืนตั้งหนามันเนี่ยมันดันออกมาเวลาดันมามันอยู่มันมันขาหนามันถกมาก่อน
เลียแล้วพี่น้องเลียแล้วเลียแล้ว อ่าจักแล้วบ่
มันเรียกกินน้ำคำมันก็หูชักทันทีเลย มันทุก
จักแล้วจักแล้ว สันทัตยาน
อันนี้อีกตัวหนึ่งบ่
ยังอีกตัวหนึ่งอยู่บ่ <laughs> มาลุ้นกันค่ะสิมีตัวที่สองบ่
ได้อยู่บ่รู้ทาย
ได้อยู่จ้ะ
ถ่ายคลิปกันดู
นั่นคอด
ได้
นั่นคอดจนว่าสิ สิมีแฝดพี่น้อง ใหญ่แห้งค่ะ
ผมเรียกขวกขวกขวก ผมว่ามันมันเป็น
อ่าว่าแม่สาวพี่น้องจ้า
อีหยังของเอฟอีหยังก่อน
KF31 ค่ะ
เอสาม
เค เอฟ สามหนึ่งจ้ะพี่น้อง
พอมันก็สีนี่นั่น
คาดว่าสิโตแดงพี่น้องคะเพราะว่าออกใหม่ๆโตดำแนวนี้
มันออกแดงเลย นี่มันออกแดงเลย ถ้ามันออกดำเนี่ยมันออกแดงด้วย
คันสีดำขอดใหม่ๆสีดำแบบนี้แดงแน่นอนค่ะพี่น้องได้พอมาเบิดคู่กระเบียด
แดงแน่นอน แดงแบบบ่สอด
ป๊าป๊า
นี่เอ้ยแดงบ่มีละบ่มีด่างเนี่ยเนี่ยเด้อพี่น้องพุ่นนะ
ท้องมันสอดบ่คือบ่สอดนั่น
บ่บ่ท้องก็บ่เห็นด่างดำเบิดเลย
ดำเบิด
อะ
ดูคอกูหูได้ว่างูแม่เบิ่งขากูหัวแม่
ขาหลังขาหนาที่ขัดตอนแรก แม่ไปเอาดากตุใหม่
เห็นเห็นขาหน้านี่รู้เลยว่าตัวเมีย
แมวดากตุใหม่ ลูกลองยืนเบิ่ง ลองยืนเบิ่งลูก อ่าเลี้ยเลี้ยเลี้ยลูกเลี้ยลูกเจ้าของลูก ลูกอีดาจัน
ก็ฮึกกันเลย
ลูกสาวอีหลาเด้อลูกเดิน เกิดมากกะเทาโลด <laughs> เฮ้ยน้องเอ้ยเกิดมากกะเทาแล้ว หน้าเทาแล้ว
ค่ะ
หนูเป็นสาวแล้วค่ะ
ลูกไปนอนอยู่เตียงอย่างเดียวนะ ค่ะ
คลอดได้ไม่กี่นาทีหนูเป็นสาวแล้ว
ปิดหม่งเต็มหม่งดีนะ หม่งออกไปนี่หม่งของหวาน
จ้าพี่น้องคะอ่ามื้อนี้ก็ อ่าซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้แข็งแรงสิไทยเบิ่งอีกกับพี่น้องตอนนี้เพิ่น แสงแสบตาเพิ่นเนาะ กะขอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะแต่ว่าต้องรอเบิ่ง อาการแม่ว่าสิจังไดเพราะว่าขาลันสองบาทค่ะ เก่งเก่งตอนดึงออก ขาลัน เสียงดังกุกสองบาทค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่าแม่สิมีผลหยังบอนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยืนเลียลูกได้อยู่ ส่วนลูกสาวกะ ขาหนานี่ไปคัดกับไม้ไผ่เด้อจ้ะตอนที่แรกเพิ่นไปเอาตูดไปชิดไม้ไผ่ตัวนี้ ไม้ล้อมคอก ขาหนาคัดกับไม้ นะตอนนี้เบื้องต้นก็คือปลอดภัยดีค่ะเดี๋ยวดูอาการติดตามอาการกันอีกที่นึงค่ะ สิมีผลกระทบหยังบอนะคะ ขอให้ปลอดภัยค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเลียแล้วจ้าเลียแล้ว จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกค่ะ ดีใจหลายค่ะเด็กตัวแม่สมใจค่ะ ทายาท KF31 สวยๆ บิ๊กไบเลย บิ๊กใส่ไงเบอร์เริ่ม
เออ
สมซือค่ะ
เยี่ยมไอโฟนเลย
สมซือ พอพันดังค่ะ เป็นทีเรื่องลือชา จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ลาไปแต่ท่านนี้ค่ะ แข็งแรงดีปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกจ้า สวัสดีค่ะ